โอเค ตอนนี้เรามาทาน breakfast ที่ Tivoli Hotel ครับ โอเค โอเค ก็เป็น breakfast แบบ ยุโรปง่ายๆครับ ขนมปังแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย breakfast ครับที่ Tivoli Hotel ก็เป็นลายแบบยุโรปนะครับ แต่ขนมปังน่าทานมากเลย แล้วก็แฮมแซลมอน โอ้ว้าวเบคอน แล้วก็ ขนมปัง อันนี้เป็นคอนเฟลก อันนี้มีอะไรบ้าง นี่จะเป็น มัน ไข่ นี่เป็นชีสฮะ ชีส ประมาณนี้ฮะ Tivoli Hotel ครับที่เดนมาร์ก Copenhagen
เจอกันพวกกันเดียวกันกลับไปผมแดงเลยบอกอยู่เมืองไทยต้องปรับตัว ตอนแรกไม่มีเสียงพอดีอมกำกิ๊กเพียงเสียงเลยมา <laughs> นะคะ มาซิมิลานั่นไซ <laughs> นางเงือกซิมิลาได้ข่าวว่าเซาะเยอะแล้วนะคะ ต้องกั้นเขื่อนกันนิดนึงนะคะสำหรับนางเงือกที่นี่นะคะก็จะเป็นความประทับใจและความจดจำนะคะก็เลยทำให้นะคะคุณคาร์ลซึ่งเป็นลูกชายของ JC ยาคอบสัน JC ยาคอบสันคือใครคือผู้ก่อตั้งคาร์ลสเบิร์กเบียร์ในแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาตั้งเป็นโรงกลั่นเบียร์ในภาษาอังกฤษเรียกว่า brewery house นะคะยังไม่มีชื่อคาร์ลสเบิร์กชื่อคาร์ลสเบิร์กนี่คนที่เป็นรุ่นลูกเอามาตั้งทำเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเป็นโลโก้ trademark เป็นเครื่องหมายการค้าปัจจุบันกลุ่มคาร์ลสเบิร์กเป็นกลุ่มทุนที่มีขนาดใหญ่มีมูลนิธิส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะได้ สร้างสิ่งสำคัญสำคัญได้เป็นภาพจดจำนะคะสำหรับกรุง Copenhagen อยู่หลายที่ด้วยกันอย่างเช่น รูปปั้นนางเงือกน้อยที่เราจะไปชมนี้นางเงือกน้อยที่เราจะไปชมนี้นะคะเป็นบรอนซ์หรือว่าสำริดมีความสูงประมาณ 1.25 เมตรนะคะ ตามความเป็นจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันรูปปั้นแห่งนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกว่าจะตั้งอยู่หน้าอ่าว Copenhagen นะคะ เมื่อปี 2010 งานเอ็กซ์โปที่เซี่ยงไฮ้ใครได้ไปแอวมาบ้าง ที่นั่นได้มีเขาเรียก pavilion ของประเทศเดนมาร์กก็ได้จำลองเอารูปปั้นนางเงือกน้อยนี้แล้วก็ไปตั้งอยู่กลางงานเอ็กซ์โปตลอดระยะเวลา 6 เดือนเต็มที่จัดที่กรุงเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะคะแล้วก็มีการขายของ souvenir ต่างๆก็เป็นภาพจำนะคะคล้ายๆเหมือนเป็นโลโก้ประจำกรุง
Copenhagen ครับ ตรงนี้เป็นตัว เขาใช้คำว่าคลองนะ แต่ว่าก็เป็น canal แต่ว่า จริงๆแล้วจุดความสำคัญมันจะเป็น นี่ฮะ รูปปั้น Little Mermaid นะครับที่คนเยอะๆเนี่ยฮะ ตอนเช้าวันอาทิตย์ครับ อากาศดีมากครับ มีลมเย็นนิดๆนะฮะ ผมชอบเลยกำลังดี สมแล้วครับประเทศเขาเหมาะกับการ ขี่จักรยานพลังงานสีเขียว สงบเดินเล่น สวยไปหมดเลยครับ สงบด้วย ชอบจริงๆ ประทับใจครับ Copenhagen ครับ มีโอกาสมาเที่ยวกันนะ Little Mermaid ชิลให้ครับ นี่ครับ คือ Little Mermaid ที่ใครมา Copenhagen ก็ต้องมาถ่ายรูปด้วยนะครับ เขาว่าจะมาไม่ถึงฮะถ้าไม่ได้ถ่าย กับ Little Mermaid บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเรามีเวลาแค่ 15 นาทีเนี่ยสำหรับ ตรงนี้นะครับ Little Mermaid บ๊ายบาย นี่ครับ บรรยากาศรูปปั้นกริฟฟอนครับ เป็นเทพที่นำความแข็งแกร่งมาให้ครับ หันหลังให้อ่าว หันหน้าให้แผ่นดินฮะ ที่เดนมาร์กก็มีซากุระด้วยครับ ได้ถ่าย มีโอกาสถ่ายแป๊บเดียว ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ถ่ายเครปหน่อยนะครับ สั่งอะไรไปครับวันนี้ เดี๋ยวเจอลา อันนี้น้องอะไรนะครับ มิง โอเค เดี๋ยวน้องมิงจะ ชิมให้เราแล้วก็คอมเมนต์ให้เรานะครับว่าอร่อยหรือเปล่า เห็นจะยืนหาแค่ของ นูเทลล่านะครับ มีเม้มปาก
บ้า
อร่อยแน่นอน เต็มเลย ไหมฮะ เห็นคลิปแล้ว ใจไม่ได้ต้อง ยูโรเขาก็รับได้ ใช้จ่ายโครนหรือยูโรครับเนี่ย แรงมาก โอเค ขอบคุณน้องมิงฮะสำหรับ demonstration นี้นะฮะ Copenhagen เดนมาร์กครับ ซากุระสุดๆ ยอด อยู่ริมท่าเรือ ฟิน ที่เดนมาร์กครับ ไม่ใช่ฟินแลนด์ <laughs> แต่ฟินครับ